นั่น โอ้โห เจ้า โอ้โห ป๋าหยังนะ มาก่อเจ้า มาก่อเจ้า โอ้โห มาแล้วเจ้า โอ้โห ดู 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 เต้นดู ป๊าด มาก่อเจ้า มาแล้วเจ้า โอ้ อุ้ย โดดเจ้า โดด โดด โอ้โห เจ้า ป๋าออกอยู่ข้างจ๋ำ มาก่อเจ้า อู้หู เจ้า ป๋า โอ้ ดู โอ้โห เจ้าดู มาแล้วเจ้า มาแล้วเจ้า อู้หู มาแล้วเจ้า โอ้ย ยิ่งค่ำยิ่งเข้านะเนี่ยเนาะ
ยิ่งเข้า
ดู ดู นั่น ป๋าสลากเจ้า กุ้งเนาะ กุ้งตั๋วใหญ่
ตั๋วใหญ่กว่าบ้านของพงนี่ เดี๋ยวกุ้งเข้าหลาย
นั่น ป๋าสลิดเนาะ
ปลาสลิด
คือติดง่ายจัง
เออ เนาะ เวลายกสะดุ้งไม่เข้า เข้าอีหลงปะเนี่ย โอ้ ปลา
กุ้งเนาะ ซอยๆ ได้อยู่ไหน
ซอยกับหัวลม
เนาะ ฝั่งนี้มีกุ้งเนาะ
เออ
น้ำมันแห้งแล้วเนี่ย แดดส่องต๋าเยอะก่อ ป๋าออกมุ้ยหน้าจ๋ำ
เออ นั่นแหละ
นะ มีป๋าสลิดนะ
เอาไปปล่อยลง เขาเอาไม้เต้าลง
โอ้ นั่น ป๋าสลาก มันป๋าสลากแยะ โอ้ ป๋าสลากกับป๋าสลิดเจ้า มันออกหัวอยู่แถวนี้เนาะ
มันบ่อยู่แถวนี้ล่ะ
มันอยู่ มันมีโคอยู่น้อยดูเยะ
โค เนี่ย โคซ้ายขวาเนี่ย มันเลาะไป
เจ้า
โอ้ แม่
มันก็กำเดียวตกแล้วนะพระอาทิตย์
โอ้ กุ้งหลอด เพราะว่ามันขลักแค่นั้น
ป๋าหยังมันใจ๋นะ โอ้ ป๋าสลากเจ้า
นี่ น่ะ
เจ้า โอ้
โอเค เอาไปตั้งอยู่ตั้งลุ่มปุ๊บ ก็ดีนางฟ้าตรงนั้นเนาะ
เจ้า
เออ ปลาซิวอยู่หาดจ้ะ
นั่น โอ้โห เจ้า โอ้โห ป๋าหยังนะ
ป๋านี่แหละ ป๋าสลากนี่แหละ
บาด งามจังเนาะ
งามจังพ่อดู
โอ้โห เจ้า เจ้า ตักได้ก่อนะแม่ใหญ่
เออ เอาไปก่อน
โอ้
ถุงป๋ามันก่อนเจียมเด้อ ไม่ใส่ถุง
เจ้า
โอ้ ตายแล้ว ขโมยสังโคตร
สะแหลมอมาตั้งเนาะ
เออ สะแหลมบ่ลุยขี้ตมลงมา
ป๋ากระดีนางฟ้าเจ้า
โอ้ เอาไปก่อน
โอ้ สุดยอดเลยป๋านี่นะ มันหนักเนาะเยเนาะ
หนัก
เจ้า ป๋าค่อนโมงเนาะ
ป๋าค่อนโมง เออ เอาผักบุ้งขึ้นละ โอ้ แต่มันเนาะ เพราะว่าเนี่ยจะ
มาก่อเจ้า มาก่อเจ้า โห ม่วนเหียละนี่ โอ้โห ขาวเลยงาม เจ้า
บ่มีป๋าอันนั้นผลเลยเนาะ ป๋าสลากธรรมดาเนาะ
เจ้า ป๋ากระดีนางฟ้าล้วนๆ เลย
ค่อนโมง ค่อนแต่ค่อนหวาน ตรงกลางก็เลยขี้โปนเด้อ
มาแล้วเจ้า โอ้
นางฟ้า
งามแต๊งามว่า
นางสวรรค์ ไปนั่น โอ้ ไปเมาอยู่ปุ้น ไปลงที่โต๊ะ ไปลงที่
เโอ้ ดู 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 เต้นดู ป๊าด
ดู
เย็บ งามแต๊น่ะเนาะ
พอจะบ่มีป๋านี่เนาะ
เจ้า
มันก็ออกหัวบ่หลายนะ
เขาเขินมงเย ถ้าออกหัวมุดมิดมุดมิดเนี่ย เฮายังจะฮู้เนาะ
แม่น โอ้ ขนาดนะ โอ้ ออกขวานี้
โอ้โห
มันไม่บ่หลายนะ
เจ้า พอมาอยู่ใก้เขาหรือเขาหันน้องจ๊ะ
บ่ บ่ หรือว่าเขาตั้งเมินกันมันเลย
เออ
เอามา ใจเย็นๆ บ่เข้า
มาก่อเจ้า มาแล้วเจ้า โอ้ บ่นักเต้าใดแต่ก็นักอยู่
บ่นักเหมือนตะกี้ แต่ว่าก็ได้อยู่
งามเนาะ ปลากระดีนางฟ้า
ขาวสร้างล่างแล้วเนาะ
จังหวะเขามาเนาะ
จังหวะเขา
มาอยู่เจ้า
เอาเขามาหลายแล้วเนี่ย เริ่มมานั่นเลย โอ้ หมู่ตะกี้เนาะ สองสามหมู่แรก
เนาะ ม่วนพอ
มา
อุ้ย โดดเจ้า โดด โดด โอ้โห เจ้า ป๋าสลิด เอ้ย บ่ใจ้ ป๋ากระดีนางฟ้าเจ้า
อันนี้รวม รวมมิตร
ป๋าสลากมาได้เจ้าเนาะ
เนาะ
ป๊าด <laughs> เดี๋ยวเต็มถุงเอาไปบ่ไหวแล้วเนี่ยนะ ป๋าออกอยู่ข้างจ๋ำ มาก่อเจ้า อู้หู เจ้า ป๋ากระดีนางฟ้า งามแต๊งามว่า
อู้ โทษ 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 หมอสังโคอีก
เจ้า โดด เย้ ป๋าใหญ่ออก
นั่น ป๋านิล ป๋าสลิดน่ะนะ
เจ้า หันก่อตะกี้
เออ
เสียงใหญ่ บ่ บ่ บ่ใจ้
จ้ะ
ป๋าใหญ่ ป๋าใหญ่ ตี๋ดังแป๊ะ ม่วน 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 ลูก ดู ดู ป๋า ตั้งป๋าเขินโมงก่อเจ้า อุ้ย ดู อันนี้บ่หลายเต้าใด ก็ โอ้ ได้อยู่ <laughs> สแลบบ่มาได้เนาะ
สแลบบ่ลงแต่
เออ
ต้องกล้าได้กล้าเสียนะ ตั้งป๋านี่นะ
กับมันบ่ออกหัวเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันมีป๋าน่ะ
แต่เอี้ยมาต๋อนนั้นมันเล่นน้ำกั๋นนี่ขนาดนักอะ
อ๋อ มีอยู่จ้ะก่อ
เออ แต่ละเอี้ยว่าอย่าตั้งนี่แหละ ว่าตั้ง ถ้าตั้งตั้งหลังคุณบ่เข้าไปตั้งเนี่ย
เจ้า ได้ก่อเย้ คนตั้งก็หย่ำเล่นคีปเปอร์กั๋นนะเจ้า มาแล้วเจ้า นี่ฮอดป๋าหมอไหน
นี่ป๋าหมอ
ป๋าหมอเนาะ เอาบ่ล่ะ ตั๋วน้อยไหน
ป๋าหมอ ป๋าหมอบ่เอา
ปล่อยเนาะ มันบ่มีตี้กิ๋น
มันบ่มีเนื้อ มีเนื้อ มีหนัง
ตี้เล่นตี้น้องว่าตะกี้ป๋าหมอเนาะ
เออ ป๋าหมอมุ้ย มีไฟไฟมุ้ย
โอ้ ดู โอ้โห เจ้าดู
ลูกป๋าอย่างนะ ลูกป๋าโดดอะ
ลูกป๋าโด
ฮอดลูกป๋าโด
มันขบจ๋ำก่อเลย
บ่ขบ ใส่นี่บ่ขบ
มีหมดเลยเนาะ
มีป๋าทุกสายพันธุ์ ลูกป๋าโดดอันนี้นะ อันนี้เข้าบ่หลาย จ๋ำบ่นั่น
จ๋ำบ่ค่อยแตก
จ๋ำบ่แตก
บ่ค่อยหลายก็สี่ห้าตั๋วอยู่น่ะเนาะ
จ๋นกั๋นอยู่เนี่ยน่ะ บ่หลาย ให้กั๋น ไปหน้าๆ หน่อย มัน
มาแล้วเจ้า มาแล้วเจ้า โอ้โห โตโต
เออ เล่นขี้เปอะกั๋น ป๋า ป๋ากะม่วน เข้าม่วน แล้วคนตั้งคนต๋ากล้องก็เล่นขี้เปอะกั๋นนะ
ขี้เปอะขนาดเจ้า มันตั้งป๋าเขินโมงนี่นะ
ป๋าเขินโมง น้ำแห้ง
มาแล้วเจ้า
มาแล้วเจ้า มาแล้วเจ้า
โอ้ย ยิ่งค่ำยิ่งเข้านะเยอะเนาะ
ยิ่งเข้า
ดู ดู เยี่ยยื่นไปตางปู๊นนะ เข้าหลายเนาะ
ตะกี้อันนี้มันใก้ไปเนาะ
เจ้า มันบ่เข้ามา
มันบ่แตก
ป๊าด เดี๋ยวเต็มถุงเอาไปหมดนี่
เต็มถุงไปบ่หมดอันนี้ หัว ก็นึกว่าป๋าบ่ใค่เข้านะ ก็เลยเอาถุงน้อยมา ไปไหน เต็มถุงก็
มาอยู่เจ้า อื้อหือ ตั๋วเต้ากั๋นเนาะ
ตั๋วเต้ากั๋นซิเลยอะ
งามแล้วกะ
หมอก็บ่เอา หมอมันตั๋วน้อย หนูทะตั้งทับป๋า เอาไปจากปลาหมออยู่ในจ๋ำ ไปส่งเข้านี่นะ
อุ้ย ป๋าหยังโดดแยะ ป๋าช่อนน้อย
ช่อนน้อย
ไอ้โดบ่
เออ
ไอ้โดตะกี้น่ะ
เป๋นไปได้
ทำเป๋นโดดนะ
แสดง
เจ้า
ปลาหมอเอามาก่อน เพราะว่ามัน โอ้ ตั้งป๋า
โห โม่งตะอี้มาได้นะเยอะเนาะ
น้ำก็บ่กี่หลายนะ
มาแล้วเจ้า
โอ้
ไอ้ตี้ออกหัวก็ออกเนาะ ไอ้ตี้เข้าจ๋ำก็เข้า
ตี้เข้าก็เข้า
โม่งตะอี้เองเนาะ
ก็นั่นเนาะ
ป๋านักจัน
ป๋าอย่างนักได้นักกว่า
ยัดยู้กั๋นอยู่ดู ตั้งอย่างใดก็เข้าเนาะ
แม่น
พุ้นน่ะ ขนาดเปิงเงิ่งเนาะ
เปิงเงิ่งอะเนี่ย
โอ้ ก่ำลังหันป๋าเข้าเนี่ยเนาะ น้ำหนองยังบ่ได้ขนาดนี้เลยเนาะ
เหมือนแต่ก่อนตี้เยียะตั้งข้างบ้านเลยนี่ น้ำ แต่ว่าน้ำมันน้อย น้ำนักกว่านี้ ข้างบ้านเกิน
มาก่อเจ้า
มาเจ้ามา
โอ้โห
หมู่ตั๋วอยู่กั๋นจะใดเนี่ย ปะโท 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 บ้านกะหลังน้อยๆ
โม่งตะอี้นึ่งเนาะ
เป๋นแออัดยัดเยียดนะเนี่ย ลูกป๋าบ่ใจ้ตั๋วน้อยๆ น่ะ แต่ตั๋วใหญ่นี่เนี่ย
เขาไปไหนบ่ได้ เขาก็วนอยู่นี่นะเยอะเนาะ
วนอยู่เนี่ย ต๋ำกั๋นอยู่เนี่ย
ดู
ว่ายต๋ำกั๋น
ตั้งจะใดก็เข้าเนาะ ป๋านี่ อันน่ะ เข้านักเข้าน้อยเนาะ เข้ากู้กำ
ถึงว่าเขามาเป๋นหมู่ หมู่นักอะ
อันนี้คือขี้เป๊อะเจ้า
ขี้เป๊อะ
ขี้เป๊อะ
บ่อื่นขลึกขลึกแล้วในป่าเนี่ย
หาว่าเน่อ หาว่าเน่อเจ้า โอ้
เงียบเงียบ เข้ามาเงียบเงียบ
นักแต๊นักว่าอยู่
อื้อหือ
บ่มีนี่เลยเนาะ
เข้ามาเงียบเงียบ
ได้อยู่
เจ้ามันจบ
มาแล้วเจ้า
มาแล้วเจ้า มาแล้วเจ้า
บ่หลายเต้าใดเนาะ แหมสักสองสามครั้งก็กลับบ้านแล้วเนาะเย้เนาะ มันค่ำแล้วนะ
ค่ำแล้ว เดี๋ยวก่อน
ตี้หยังอะ ป๋า ถุงป๋าก็เต็มแล้วเนาะ
วันพูกถ้าน้ำบ่แห้งก็มาตั้งใหม่
ค่ำแล้วเจ้า มาดู พอบรรยากาศ บรรยากาศมืดตื้อๆ เลยนี่
บ้านอะมืดตื้อๆ แล้วล่ะ สั้นแล้ว
ตั้งแหมกำก็จะกลับบ้านแล้วเนอะเจ้า ป๋าบ่ค่อยเข้าเต้าใดแล้วเด้เนาะ
นาทีทองเขาเนาะ
เออ หันก่อ อยู่เป๋นตี้แล้ว
เออ
กำนี้กลับบ้านแล้วเจ้า ป๋าบ่ค่อยเข้าแล้วเจ้า กลับบ้านแล้วเนาะเย้เนาะ แหมกำนึ่งเจ้า แต่คนยกว่าแหมกำนึ่ง
เอามาม่ากำกำกำ
หันก่อ พอบ่เข้าก็จิเข้าเนาะ กลับบ้านแล้วเนาะ กำนี้นะ กลับบ้านก่อนเจ้า ป๋าบ่ค่อยเข้าแล้วเจ้า หันก่อ มิดอิ่มซิมแล้วเนาะ กลับบ้านก่อนเจ้า